ครับสวัสดี ชาว ชมรมที่ ชอบ อนุรักษ์ เรื่องการว่าวแอกทางอีสานนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะมาสอนทำ เรื่องทำ ใบ แอกหรือว่าใบสนูว่าวนะครับก็เป็นใบพลาสติกนะครับ ก็ทำไม่ยากแต่ถ้าเราจะให้ได้เสียงออกมามันเพราะเนี่ย แล้วก็มันจะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะทำให้เสียงมันดีก็ ผมจะบอกวิธีแล้วก็ รู้เคล็ดลับของมันนะครับ เพราะว่าสนูว่าวหรือว่าแอกว่าวของเราเนี่ยถ้าเกิดทำเสียงออกมา ถ้าคันกับใบมันต้องสมดุลกัน คือคันแข็งมากมันก็จะทำให้เสียงมัน ไม่เป็นจังหวะ แต่ผมจะบอกวิธีทำแล้วก็วิธี ผูกหัวว่าจะผูกแบบไหนแล้วก็ใช้เชือกเบอร์อะไรแล้วก็ใช้ คันขนาดนี้จะใช้เท่าไหร่ จะใช้เชือกกี่เส้น แล้วก็ เราทำหัวนี่ก็คือสำคัญตรงที่ว่าเราจะทำหัวใส่หัวมาก มันก็ไม่ดีใส่หัวน้อยมันก็ไม่ดีก็คือกินลมเวลาลมแรงลมเบาเนี่ยมันต้องมีเคล็ดลับนิดนึง ก็แล้วก็เรื่องคันด้วยถ้าเกิดคันเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันแข็งไปเนี่ย แข็งไปมันก็แรงดีดมันไม่มีสปริงมันก็จะทำให้เสียงนี่มันแข็งแข็ง เสียงมันไม่นิ่มแล้วก็ไม่เป็นจังหวะด้วย เรื่องใบพลาสติกเนี่ยเราก็จะหามา ความกว้างของมันก็ประมาณ12 มิลนะครับ ก็10จะพอดี12 มิลนี่จะใส่ กับไอ้คัน ขนาดนี้คัน160ถ้าคัน160เนี่ยก็ จะใส่ว่าวจุฬาหรือว่าวแม่ลูกเนี่ย ก็150เซน ไม่เกิน160เซนใส่พอดีเลยถ้าคันขนาดนี้ คันไม้ไผ่ก็คือเอาความยาวของมัน น่าจะ ก็ผมวัดดูก็160เซนพอดีเลย160เซน แล้วก็ เรื่องใบ ใบของมันเนี่ยความยาวก็เอา 94 จะไม่ให้เกิน 95 เซนติเมตร ถ้าเกิดยาวมากเนี่ยมันไม่สมดุลกับคันของมันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันสั้นไปอย่างนี้ เสียงมันจะเร็วแล้วก็มันไม่เป็นจังหวะ เราก็วัดในจุด ไอ้ตรงนี้มาตรงนี้ ก็ประมาณ 25 26 เซนติเมตรพอดี แต่อย่าให้ยาวมากถ้ายาวมากนี่เวลาลมแรงๆเนี่ยเสียงมันจะยืดเสียงมันจะยืด มันคล้ายๆกับถ้าลมแรงเนี่ยเสียงมันจะยืดมากมันจะช้าแล้วมันจะอืดยังไง มันเสียงไม่เป็นจังหวะ ก็คืออย่าง โน้ตเสียงมันจะลดลง โน้ตมันจะไม่ ไอ โน้ตมันคล้ายๆกับโน้ตมันจะต่ำลงแล้วมันจะไม่เพราะ แล้วก็เสียงมันจะลากยาวไม่เป็นจังหวะ ก็โอเคก็สรุปแล้วก็คือเอาใบความยาวของมันเนี่ยตัดใบมา94เซนติเมตร ที่ผมทำนี้ก็94เซนติเมตร แล้วก็เรื่องคันไม้ไผ่คันไม้เนี่ย เรา จะเอาความยาวประมาณ160เซนติเมตร160เซนติเมตร และเวลาเรา คันสนูว่าวเนี่ย ถ้าเราจะมาทำเนี่ยก็คือไม้แห้งๆที่ตากแห้งสนิท มันจะดีกว่าเพราะว่าจะทำให้แรงดีดของมันเนี่ยแรงดีดของมันมันจะดีถ้าเกิดเป็นไม้สดเนี่ย แรงดีดของมันมันจะไม่ดีแล้วก็จะทำให้เสียงออกมาต่างกันเยอะเลยครับ อันนี้ก็คือขอฝากที่ท่านที่เล่น ว่าวแอก อนุรักษ์วัฒนธรรมทางอีสานบ้านเรานะครับก็อยากจะฝากเอาไว้ว่า ถ้าเราเล่นว่าวเนี่ยก็ให้เสียงมันเพราะๆมันก็น่าฟังหน่อยนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆหรือผู้ที่สนใจในเรื่อง ทำว่าวแอกทางอีสาน แล้วก็น้องๆที่สนใจ อยากจะฝึกทำไปเรื่อยๆ ทำบ่อยๆก็อาจจะ คล่องเอง ครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะมาบอกวิธีผูกหัวสนูว่าว ให้มันได้ศูนย์นะครับ ก็ถ้ามันตรงมันสำคัญมากที่ตรงผูกหัวนี่แหละครับ ถ้าเกิดผูกหัวไม่ดีผูกหัวไม่ได้ศูนย์ เสียงมันจะไม่เพราะและไม่เป็นจังหวะ ถ้าเราผูกหัวตรงได้ศูนย์ดี เสียงออกมามันก็จะ เพราะและเป็นจังหวะ สำคัญมากตรงที่ผูกหัวและใบเราต้องให้ตรงมาก ก็คือว่าเวลาเราจะเอามาทำเนี่ยเราต้องเลือกใบ อย่างเงี้ยเราต้องดูว่า มันตรงไหมถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงเนี่ย มันก็มีวิธีแต่แรกๆผมอยากจะให้น้องๆเพื่อนๆที่ผู้ที่ท่านที่สนใจ อยากจะหาใบตรงๆมาก่อน ใบตรงๆเราจะทำ ใบแรกเนี่ยเราทำเสียงได้เพราะ และใบที่สอง เราก็จะทำเสียงเพราะเองเราก็จะรู้วิธีของเรา เราก็จะรู้เคล็ดลับของเราว่ามันเป็นแบบนี้เอง นะครับ ครับขั้นตอนแรกนี่ก็เราก็จะเอาตลับเมตรนะครับก็คือตลับเมตรมาวัด ให้ได้94เซนติเมตรนะครับ ก็94เซนติเมตรนะครับ ก็อยู่ก็ตรงนี้นะครับ94แต่อย่าให้เกิน95แต่ผมจะเอา94เซนติเมตร94เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เราก็เอากรรไกร มาตัด อันนี้ก็ใบ ได้94เซนติเมตรละ หลังจากนั้นเราก็ จะมา พับตรงหัว ต่อไปแล้วเราก็จะพับหัวตรงนี้ พับหัวนี่พับเอาขนาดความกว้างของใบ ก็พับขนาดนี้ ด้านหนึ่ง หักมาด้านนี้ แต่ด้านนี้หักมาด้านนี้ เข้าใจนะครับ ต่อไปเราจะมาตัดเนี่ย เราก็เอากรรไกร ก็คือกรรไกรมาตัดตรงนี้ ก็คือตัดให้เป็นรูปอย่างนี้ แล้วก็มาตัดด้านนี้ตัดเท่าๆกัน มันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้ ด้านนี้ก็ตัดเหมือนกัน พอได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาผูกหัวกันว่าจะทำแบบไหน จะมีวิธีอย่างไร ตรงนี้ก็สำคัญมากนะครับ วัดขนาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือวิธีการผูกหัว อันนี้ก็คือเราใช้ ลวดอะไรก็ได้ที่มันประมาณ เส้นก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ลวดผูก เหล็ก ก็ขนาด น่าจะขนาดเป็น2 มิลหรือมิลกว่าๆมิลครึ่งนี้แหละ เราก็จะมา ใส่ตรงนี้ ใช้เชือกเบอร์2และความยาวนี่2 วา 2 วาของเรานี่แหละ แล้วเราก็จะมาพันอย่างนี้ ก็พันจนหมดเชือกพันไปเรื่อยๆ พอพันหัวเสร็จ ต่อไปเราก็จะเอา กาวร้อนนะ ก็คือใช้กาวร้อนอย่างนี้ นี่เราก็จะเอากาวร้อนนี่ ใส่เพื่ออะไรใส่เพื่อจะให้ หัวนี่มันอยู่ มันจะไม่หลุดมันจะไม่หลุด เราก็จะใส่ นี่เราก็จะใส่ไป จนมันทั่ว จน มันทั่วแล้วก็กลับมาด้านนี้ กลับมาด้านนี้ อันนี้ก็ปล่อยไว้ประมาณ ให้มันแห้ง ก็คือ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก1 นาทีมันก็แห้งสนิท พอมันแห้งสนิทเราดึงออกทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็จะหมุนๆนิดนึงแล้วก็ดึงออก มันก็จะเป็นรูเอาไว้ให้ เราสอดเชือกเข้าไป จะได้ผูกหัวนะครับ ต่อไปเราจะเอาเชือก เบอร์2เชือกเบอร์2เราเอา5 เส้นนะครับเชือกไนล่อนเบอร์2ย้ำเชือกเบอร์2ถ้าเกิดได้เชือกใหญ่ถ้าเกิดเชือกใหญ่เนี่ยเสียงมันจะออกมา ไม่ดีแล้วก็เสียงมันจะไม่เป็นจังหวะ แล้วเราก็เอาไฟแช็ก จุดตรงหัว สอดเชือกเข้าไปเชือกไปตรงรู เชือกเข้าไปตรงรูแล้วเราก็ดึงแล้วก็เราทบครึ่งมันก็กลายเป็น10 เส้น ตรงนี้เราก็ต้องผูก เนี่ย เราก็แบบผูกธรรมดาอย่างนี้แหละผูกทั้งสองเส้นรวมกัน ให้มันได้แบบนี้ทั้งสองฝั่ง ก็ขนาดนี้ ก็ขนาดนี้ ตรงนี้มันจะรูดได้ เวลาเชือกขาดมันขาดตรงนี้เราก็เปลี่ยนได้ง่าย เราก็คือเราไม่ได้ติดตายตัว เราจะสามารถเปลี่ยนได้ มันจะรูดได้มันจะปรับศูนย์ได้ ถ้าใบมันไม่ตรงมันก็จะทำให้ ขยับตรงนี้ได้มันก็จะได้ศูนย์ ตรงนี้จะมีเคล็ดลับนิดนึง ครับโอเคนะครับตอนนี้ก็ ผูกเชือก แล้วก็ ผูกใส่คันเรียบร้อยแล้วครับ ก็มีหลายท่านที่ทำผูกเชือกใส่คันนี่ก็ ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ แต่สูตรของผมเนี่ย จะเป็นการมัดเอา เวลา มัดเอาเนี่ยเวลาเราขึ้นคันขึ้นอะไรมันจะ ดีคนละแบบนะครับก็แล้วแต่จะไปพลิกแพลงเอา อันนี้ก็ ความยาวของเชือก จุดนี้ ก็ จุดนี้ ก็มาถึงจุดนี้ก็25เซนติเมตรนะครับก็ ขีดเอาไว้25เซนติเมตรก็พอดี ก็ขึ้นคันนี่ก็ขึ้น เราขึ้นทีแรกเราก็สูงไว้ก่อน ก็ขึ้นเอาขนาดนี้ เอาขนาดไอ้ฝ่ามือเราเนี่ยมาอยู่ตรงกลางนี่ให้มันขึ้นขนาดนี้ เพราะว่าเวลามันขึ้นบนฟ้าไปเนี่ยมันเจออากาศเย็นเนี่ย มันจะตอนเช้ามามันจะต่ำลงขนาดนี้ เราต้องขึ้นสูงเอาไว้ เพื่อ ให้เสียงมันเร็วนิดนึงพอเวลามันขึ้นได้ที่ได้รอบของมันนี่มัน จะยืดนิดนึง เสียงมันจะพอดีนะครับ ต่อไปจะมาฟังเสียงกัน อันนี้ใบก็ ถ้ามันได้ เรื่องศูนย์นะครับถ้าเกิดว่าเราบิดอย่างนี้ ตรงนี้มันจะนิ่งนะครับ มันจะนิ่งอันนี้มันมีลม มันนิ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ศูนย์เนี่ยมันไม่ได้ศูนย์มัน คล้ายๆกับตรงนี้มันจะสะบัดอย่างนี้มันก็คือใบมันไม่ได้ศูนย์ ใบมันไม่ได้ศูนย์แล้วเสียงออกมามันจะไม่ดี เนี่ยถ้าเราหมุนอย่างเงี้ย มันจะนิ่งเลยเชือกมันจะนิ่ง เนี่ยหมุนใบงี้เชือกมันจะนิ่งมันจะไม่สะบัดอันนั้นก็คือได้ศูนย์ใบตรง โอเคนะครับเราจะมาฟังเสียงกันนะครับโอเคนะครับ ทำใบ ผูกหัวแล้วก็ทำเสร็จขึ้นคันเสร็จตอนนี้มาฟังเสียงก่อนนะครับ ว่าจะเสียงจะ ชอบไหมจะเสียงออกมาแบบไหน โอเคครับฟังเสียงกันนะครับ ก็โอเคนะครับเสียงก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเราทำ ใบตรงดีได้ศูนย์ดี ก็เสียงก็จะดีนะครับ และก็เป็นจังหวะ ก็เท่ากัน ก็โอเคนะครับ ยังไงก็ ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับเพราะว่า จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ต่อไปก็จะมาทำวิธีทำคันแอก ทำแบบไหนจะ ได้พอดีกับใบ ที่เราทำนะครับ ก็โอเคจบคลิปแค่นี้นะครับ